สวัสดีด้วยนะนี่คือรายการ PORCH ROCKER นะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Unturned Preview นะครับ เวอร์ชัน 3.11.31 นะครับผม โอเคกดเล่นไปเลยนะ กด ปรับเป็นโหมด normal นะครับกด play ไปเลย โอเคครับ ไปตอนนี้นะเกิด อยู่ตรงไหนนะเกิดเมืองอัลเบอร์ตันเนี่ย โอเคไปดูเมืองกันเลยไป ไป เดินตามถนนไปเลยนะ เผื่อเข้าไปดูของในเมืองจะมีของ โอเคเฮ้ยซอมบี้เหรอ ตายซะ ซอมบี้จะมีตายยากขึ้นนะครับ เอ้ยเจอกระเป๋าแล้วเย่ หมวก ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่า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  เก็บเทป ไปต่อไปต่อ ในตัวมีของมีเทปอยู่อย่างเงี้ย โอเคเก็บ ไป ไป ตายยากขึ้นอุ้ยเลือดเหลือ50แล้ว แต่ได้ไหมซับบี้แล้วครับผม เก็บ ไม่ใช่หรอ ไปกันต่อเลยนะครับผมนี่ได้หมวกนี่เปลี่ยนหมวกดีกว่า ไป อ๋ออันนี้ผมเอา มันนี้ไม่ต้องไปทิ้งนะเอาไว้ใช้ ทำกระดาษได้นะผม ไป ได้มาสองอย่าง นี่ครับเป็นยานะครับมันเด็ด รักษาเลย โอเค ตีตาซอมบี้ตายยากขึ้นนะครับผม กดผิดกดผิดครับกดผิด กดผิด โอเค นี่ครับสเกลนะมันยังไม่หายนะผมฆ่าตัวตายไปรอบหนึ่งมันยังไม่หายนะเอาพิวเยอะๆเลย งั้นนึงไป โอเคครับไปต่อกันเลยครับไป ไปครับ นี่ครับเจอน้ำนะฮะแล้วก็ขนมปัง ไปดูก่อนว่ามันตอนนี้ก็กินได้นะมันเป็นสีเขียวแล้วมันเป็นสีแดงกินไม่ได้นะครับผม นี่นะมีน้ำเป็นสีแดงด้วย โอเคครับน้ำ นี่นะครับก็กินไม่ได้เหมือนกันนะเมื่อกี้มันน่าจะเน่าไปเลยนะฮะ โอเคไปต่อเลยนะครับ ไป มียาอยู่นะเป็นยาน้ำนะผม ไปนะครับไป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  เฮ้ยเฮ้ยอย่า โอ้อย่าตีมือ ไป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  ไม่ตายไม่ตาย3 ทีก็จะตาย โอ้ตายยากมากครับตัวคาน โหนานโหอย่าตายเลยนะผมตัวคานนี่ โอเคครับได้ไม้เบสบอลแล้วนะครับผมเปลี่ยนเลย ไม้เบสบอลแรงกว่าไม้รักบี้เยอะเลยนะฮะ ไปเลยกันเลย ต่อเลยนะ ตอนนี้ถึงเรือแล้วนะ ตาย2 ครั้งก็จะเลิกแล้วนะฮะ โอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วหนีเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยเร็วเร็ว เร็ว อย่าหยุดอย่าหยุด เดี๋ยวขึ้นไปดูบนเรือกันนะครับ มีเสื้ออยู่ข้างใน อย่า ตาย นะครับผม โอ้เกือบตายเลย โอเคครับไปต่อเลยนะ โอเคครับมาต่อเลยนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ถึงฟาร์มแล้วนะครับผม โอเคเดินไปกันต่อเลย โอเคไปเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในโรงฟาร์มเดี๋ยว ผมเพิ่งเห็นนะครับมันมีที่ นี่มาแล้ว โอเคขึ้นมาได้หน้าไม้แล้วนะ เสื้อ อันนี้น่าจะเป็น พีชโทเมโต้เป็นของพีชบวกของ มะเขือนะ ทดสอบความแม่นโบตาย โอ้ซอมบี้ซอมบี้คาร์ด อย่า อย่า อย่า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 วิ่ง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 ขึ้นรถหนีเลยขึ้นรถหนี
เสาร์อาทิตย์นะคะไม่อยากไปไหนไกล
เหยียบแม่งไปเลยไปไปไปหนีนี่รถควันขึ้น
กลับไปใช้ที่บ้านได้ค่ะ
ไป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  ตามถนนไปเลยฮะ มาจะผ่านบ้านด้วย เดี๋ยวเข้าไปเลย เอ๊ะถึงไหนนะจะเป็นชาร์ลอตโน ชาร์ลอตทาวน์วังครับ น่าจะนะไม่แน่ก็ไม่ใช่นะผมขออภัยด้วยนะครับ รู้สึกไม่มีน่ารู้ เขาโพสเขาโพสเขาโพสไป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 โอ้วิ่งวิ่งวิ่งเอื้อเอื้อ โอ้ยโอ้ย
เรื่องผิวที่
ยา
โดยวัสลีน
เออ
ให้คุณรู้เรื่องที่
ไม่ยายาเอื้อ ไม่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บาย